ค่ะมีเพื่อนๆหลายๆคนถามว่า ในทุกวันญาญ่าพกอะไรในกระเป๋าบ้าง ก็เลยนี่เลยค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าญาญ่ามีอะไรในกระเป๋าบ้าง นี่ อายจังเลยโอเค มีบทนะคะ บทละคร เพราะว่าถ่ายถ่ายหลายเรื่องอยู่ นี่มีหนังสือเรียนจดโน้ต นี่กระเป๋าดินสอที่เน่ามาก ไม่ต้องดูหรอกค่ะ <laughs> มีหวี มี headphones นะคะสองอันนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ แต่ละวันต้องเอามาด้วยนี่โดยเฉพาะ อันนี้นะคะนี่น่ารักไหมคะ โอเค เป็น perfume นะคะที่ญาญ่าต้องติดตัวไว้ตลอดเวลา เพราะว่าในเมืองไทยอากาศมันร้อนแล้ว เพื่อสร้างความมั่นใจให้ตัวเองเราต้องกลิ่นหอมตลอดเวลาค่ะ นี่เลยค่ะ twelve plus Crystal Perfume Cologne ค่ะ ทุกครั้งที่ไปกองละครหรือว่าไปทำงานที่ไหน จะฉีดก่อนลงจากรถค่ะ ทุกคนก็จะอุ้ยย่าหอมจัง นี่เขาก็จะถามว่าใช้น้ำหอมอะไรคะ บอกว่านี่เลยค่ะ twelve plus Crystal Perfume Cologne ค่ะ ซึ่งราคาไม่แพงแล้วก็หอมด้วย อย่าลืมซื้อกันแล้วก็ใช้กันเยอะๆนะคะ จะได้สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองค่ะ